สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีวิธีการทำขนมปังหน้าหมู พร้อมกับวิธีการทำน้ำจิ้มน้ำอาจาดมาฝากกันค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขนมปังมาวางเรียงบนตะแกรงเพื่อที่จะนำไปเข้าตู้อบกันค่ะ หรือถ้าบ้านไหนไม่มีตู้อบก็สามารถนำไปตากแดดแทนได้นะคะ เราจะนำไปเข้าตู้อบเพื่อให้ตัวขนมปังเขาแข็งขึ้นเล็กน้อย เพื่อที่จะไม่ให้เขาอมน้ำมันค่ะ ในการอบขนมปังนะคะ เราจะใช้ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา อบเป็นเวลาทั้งหมด สิบ นาทีค่ะ ระหว่างรออบไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาตำสามเกลอกันก่อนนะคะ เราใช้กระเทียมทั้งหมด ห้ากลีบพริกไทยเม็ด หนึ่งช้อนชา และรากผักชี ตำให้เข้ากันค่ะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะใส่หมูสับลงไปค่ะ หมูสับเราใช้ทั้งหมด สี่ร้อย กรัมนะคะ ถัดมาตามด้วยน้ำตาล หนึ่งช้อนชาค่ะ ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำมัน หนึ่งช้อนชาค่ะ แป้ง หนึ่งช้อนชา พูนๆเลยนะคะ และถัดมาจะตามด้วยไข่ไก่ เราใช้ไข่ไก่ทั้งหมด หนึ่งฟองนะคะ โขลกให้เข้ากันเลยค่ะ และพอเราโขลกมาสักพักนะคะ เราก็จะได้เนื้อหมูสับออกมาเด้งประมาณนี้เลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะพักไว้เป็นเวลา สามสิบ นาที พักไว้ในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนถัดไปกันค่ะ ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำอาจาดกันค่ะ เราใช้น้ำตาล หนึ่งถ้วยตวง น้ำส้มสายชู หนึ่งถ้วยตวง น้ำเปล่า หนึ่งถ้วยตวง ในขั้นตอนนี้เรายังไม่เปิดไฟนะคะ คนสักเล็กน้อยให้เข้ากันก่อน แล้วค่อยเปิดไฟค่ะ เราจะใช้ไฟปานกลาง เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ และตอนนี้น้ำตาลของเราก็เริ่มละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไป หนึ่งช้อนชาค่ะ เราจะตั้งไฟต่อไปนะคะ จนกว่าทุกอย่างจะละลายค่ะ และพอเราตั้งไฟมาสักพัก ตอนนี้ทุกอย่างก็ละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้ำอาจาดเราจะเอาข้นแค่นิดเดียวนะคะ ให้ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ในขั้นตอนถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นหอมแดงกันค่ะ หอมแดงเราจะไม่หั่นให้บางจนเกินไปนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ตามด้วยหั่นแตงกวา แตงกวาเนี่ยเราจะผ่าครึ่งก่อน แล้วค่อยหั่นออกเป็นชิ้นเล็กๆ แต่ไม่บางนะคะ และพริกเราก็จะหั่นเป็นเฉียงๆ หรือจะหั่นเป็นวงกลมก็ได้แล้วแต่ชอบค่ะ หอมแดง แตงกวา พริกเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทานคู่กับน้ำอาจาดนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาหั่นขนมปังกันค่ะ นี่ก็คือขนมปังที่เรานำไปอบหรือว่าตากแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ตัวขนมปังก็แข็งขึ้นมาเล็กน้อยแล้วค่ะ ในการหั่นขนมปังหนึ่งแผ่นจะหั่นให้ได้เป็นสองชิ้นหรือสี่ชิ้นก็ได้นะคะ และพอเราหั่นขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำหมูที่เราเตรียมไว้มาปาดลงบนหน้าขนมปังค่ะ เราจะไม่ปาดหมูให้หนามากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหมูจะสุกยากค่ะ แล้วก็โปะหน้าด้วยผักชีเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนครบตามจำนวนนะคะ ในขั้นตอนถัดมาพอเราปาดเนื้อหมูลงบนขนมปังเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขนมปังมาชุบไข่และชุบน้ำมันกันค่ะ ก่อนที่จะชุบไข่ตีไข่ให้แตกก่อนนะคะ เสร็จแล้วนำขนมปังลงไปชุบเลยค่ะ พอชุบด้วยไข่แล้ว ก็ชุบน้ำมันต่อค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันในการทำขนมปังหน้าหมูค่ะ เดี๋ยวเราจะนำขนมปังที่ปาดหมูลงไปแล้ว ชุบไข่และชุบน้ำมัน นำใส่หม้อจนครบตามจำนวนเลยค่ะ และพอครบตามจำนวนแล้วนะคะ เราจะตั้งไฟที่หม้อทอดไร้น้ำมันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกันค่ะ ว่าผลออกมาจะเป็นยังไง และตอนนี้ก็ครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ขนมปังหน้าหมูของเราก็สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ สีสันสวยงาม น่ารับประทานมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ ขนมปังหน้าหมู น่ารับประทานมากๆค่ะ ในขั้นตอนการจัดเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟขนมปังหน้าหมูของเรา พร้อมกับน้ำอาจาด ที่เราจะใส่หอมแดง ใส่พริกและแตงกวาลงไปทานคู่กันค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับขนมปังหน้าหมูเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มอาจาดจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ สีสันสวยงามน่ารับประทานมากๆเลย เมนูนี้ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ